น้ำรับพร <coughs> หลวงตาปรารภมาตั้งแต่วันพระก่อนกับเมื่อวาน กิจโฉมนุสสะปฏิลาโภ <coughs> สิ่งที่หาได้ยากแสนยากก็คือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อันนี้คือ สิ่งที่หาได้ยากแสนยาก ยากอย่างไรหลวงตาปรารภไม่ฟังมาหลายครั้งหลายคราว สำหรับวันนี้นั้น <coughs> ก็จะปรารภข้อที่สองว่าสิ่งที่หาได้ยากคืออะไร นอกจากการได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ญาติโยมลองนึกในใจตอบเบิ่ง ยั่งหยังอีกที่หาได้ยากแสนยากในโลกมนุษย์เท่านี้ <coughs> คือสิได้แหละเนาะ กิจฉัง มัจจานังชีวิตัง เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จะมีชีวิตอยู่ ก็เป็นการยากแสนยาก แม่นบ่ญาติโยม เนาะ เมื่อเกิดมาแล้วจะมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ ได้นานๆก็ดี เป็นสิ่งที่ยากแสนยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ทำไมจึง สมเด็จพ่อจึงตรัสไว้อย่างนั้น ก็เพราะว่า ทุกคน อยู่ด้วยความลำบาก นั่งก็ลำบาก นอนก็ยังลำบาก เดินก็ลำบากยืนก็ลำบาก กว่าจะได้อยู่ได้กินเนี่ยเพื่อให้มันดำรงชีวิตอยู่แทบล้มแทบตายบางที จะต้องหาเงินหาทองจะต้องหาอาหาร มาเลี้ยงร่างกายอันนี้ เห็นบ่ ยากสำใดกว่าจะได้อาหารมาแข่งมันกินนี่ อย่างเถื่อหมดแดงอยู่ทั้งฟ้าพุ่น ไปแย่ไข่หมดแดง เอาชีวิตเขามา บำรุงชีวิตเรา ป่าอยู่แม่น้ำพุ่น <coughs> อยู่หนองคลองบึงพุ่น กบอยู่ในหู้พุ่น เอียนอยู่ในขี้ตมพุ่น <coughs> หาแถบลมแถบตายกว่าจะทำนาเสร็จแต่ละปีก็ใช้เวลาหลายเดือน ย่างผักอีก คือพี่น้องเท่าตลาดเจริญศรีเพิ่นขายผักนอ พระคู่มันไปแต่ละเถื่อมันก็ถวายมา <coughs> อันนี้ว่าเพิ่นความเป็นอยู่ มันอยู่ได้ยากแสนยาก เพราะร่างกายนี้ <coughs> มันเกิดขึ้นมาตามกฎแห่งกรรม เราเลือกไม่ได้นะ ถ้าเราเคยสร้างกรรมดีไว้ <coughs> กรรมดีก็จัดสรรให้ อยู่สะดวกบ้าง แต่ถ้าเคยทำกรรมมันเป็นบาปเอาไว้หลายภพหลายชาติมา กรรมมันเป็นบาปจัดสรรให้ชีวิตก็ลำบาก อายุสั้นพลันตายก็มี อายุยืนแต่อยู่ด้วยความลำบากก็มีเป็นง่อยเป็นเปี้ยเป็นพิการ ลำบากไม่ใช่ธรรมดา ก่อนที่เราจะมีชีวิตอยู่มาได้ถึงขนาดนี้ต้องอาศัยน้ำนมของแม่ ข้าวปลาอาหารมีโอชารส <coughs> เท่านั้นยังไม่พอยังหาเครื่องมาประดับประดาร่างกายตกแต่งร่างกาย หมดเงินไปเท่าใดแล้วตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงบัดนี้ นอกจากนั้นก็จะต้องสร้างบ้านสร้างเรือนให้มันอยู่ ยากบ่ สร้างบ้านสร้างเรือนให้มาอยู่หมดเงินไปกี่บาท แล้วอื่นๆอีกมากมาย เราดูแลมันดีถึงขนาดนี้ <coughs> มันน่าจะ อยู่ด้วยความสุขสงบเย็นโดยส่วนเดียว แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น <coughs> ร่างกายเป็นรังแห่งโรค ทุกคนระมัดระวังโรค โรคใดๆก็ตามในยุคปัจจุบันนี้สู้โรคโควิดไม่ได้ ที่คนเรากลัวมากระมัดระวังมาก ทั่วโลก ก็อยู่ด้วยความลำบากแม้มันไม่รุนแรง แต่คนก็กลัวมาก โรคหยังกะสร้าง บ่คักคือโรคโควิด ผู้เพิ่นเฮ็ดแมสออกมาขายก็ได้เงินหลายเติบ แม่นตัว และแม่นอีหยังแน่ที่ป้องกันโรคโควิดนั่นได้เงินบ่แม่นน้อย บัดหายากินแก้โรคยาหยังพาราเซตามอล ลดน้ำมูกฝ่าทะไลโจร <laughs> เป็นต้น เงิดบ่ แต่ละคนย่านแห้งอีหลีใส่แมส ใจสิหลูสิขายก็อดเอาทนเอา ขนาดนางอยู่เฮือนเดียวกันยังบ่ไว้ใจกันเงิดบ่ คันบ่ใส่จังซี่ก็ย่านมันตาย แม่นบ่ เงิดบ่ นี่ร่างกายเป็นรังแห่งโรคอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผู้จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะ <coughs> เมื่อเกิดมาแล้วนะ ต้องดูแลมันจริงๆ ขนาดดูแลถึงขนาดนี้มันยังบอกไม่ได้ใช้ไม่ฟัง บังคับมันไม่ได้มันเกิดมาเองแก่เองเจ็บป่วยเอง สุดท้ายมันก็ตายเองตามวีซ่า วีซ่าผู้ใดหมดก่อนคนนั้นก็กลับ ต้องกลับ ต้องเด้ บ่แม่นควรกลับเด้ เห็นไหมต้องกลับ ที่สำคัญที่สุดก็คือลมหายใจ แม่นบ่ คันบ่หายใจเป็นนั่นได <laughs> เป็นตะเบิงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นหายใจเบิ่งเบิ่งแมทนะโพ่งแวบโพ่งแวบโพ่งแวบ <laughs> บางอย่างเนาะมันแจกโผดนาน บางอย่างก็ใครอยู่มันมีแนวขังไว้จังน้อย แต่ปานนั้นยังบอบแบบบอบแบบบอบแบบอยู่ อันแมทก็ดี หลังเถื่อหลวงตาเราใจสิขาดยังวะ โอ้ยว่าฉันใจแม่นโพดอยู่ยากอีหลีเว้าจะสิซะ เพราะฉะนั้นกิจฉังมัจจานังชีวิตต่างเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะมีชีวิตอยู่ เป็นการยากแสนยาก อันนี้การที่ ทุกคนเนี่ยสิ่งที่หาได้ยากแสนยากก็คืออยากให้อายุยืนยาวนาน แต่ว่ามันได้ยากแสนยากย้ำอีก เพราะฉะนั้นเด้อวันนี้หลวงตาจะก็นำมาปรารภ สั้นๆเพื่อศึกษาธรรมเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อต่อไป ได้สองข้อเลยได้นี่มันมีอยู่หกข้อพุ่น แม่นี่อย่างแน่เลยเพราะการคืดไว้เด้อเอามาตอบเด้ หนึ่งการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ยากแสนยาก เกิดมาแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้นานๆก็เป็นการยากแสนยาก ข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหก แม่นอย่างแน่พระกันคืดไว้เด้อ มามือต่อไปหลวงตากติถามไปเรื่อยๆ เตรียมตอบได้ ฟังธรรมะมาคักไปนี่หลวงตาว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ แม้มัน <coughs> แม้มันจะ ยากแสนยากขนาดไหนก็ตามเด้อควรภูมิใจ ควรอิ่มใจ แม้มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะป่วยมันจะตาย ก็แล้วแต่มัน ใช้หลักธรรมะที่สมเด็จพ่อแสดงไว้คือภาวนานะอบรมจิต ให้มันเกิดปัญญา <coughs> เมื่อปัญญาเกิดร่วมกับจิตเรียกว่าจิตมีปัญญา เวลาแก่ <coughs> ก็จะบอกว่าธรรมดา <coughs> เวลาเจ็บเวลาปวดก็ธรรมดา เวลาป่วยโรคอะไรก็ตามก็ธรรมดา แม้ตายก็ธรรมดา ธรรมะ <coughs> ผู้ใดใครก็ตามเกิดขึ้นชโลมจิตอย่างนี้แล้ว แม้ชีวิต <coughs> มันจะเป็นอยู่ได้ยากหรือมันจะตาย ส่วนจิตที่มีบุญมีกุศลเหมือนญาติโยมทั้งหลายบำเพ็ญแล้วนี้ และธรรมะชโลมจิตแล้ว <coughs> ความทุกข์ <coughs> ก็จะลดลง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 จนไม่เป็นทุกข์อะไรเลย มนุษย์เลิศอย่างนี้ประเสริฐอย่างนี้นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงขอ อนุโมทนาสาธุการทุกฝ่าย ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณร แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก ที่เราทุก <coughs> รูปทุกนามทุกท่านทุกคนอาศัยพาสปอร์ตคือบุญได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วยังพบพระพุทธศาสนา มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา บำรุงบิดามารดา <coughs> ผู้ให้ชีวิตตลอดสงเคราะห์ญาติเป็นต้นแล้วหลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกก็เห็นใบหน้าของพ่อของแม่ แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี โอนจตุปัจจัยทายธรรมมาร่วมบุญก็ดีมีนางต่วยเป็นต้น ตลอดทั้งบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เราท่านทั้งหลายบำเพ็ญมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น เราท่านทั้งหลายขอทุกฝ่ายจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จและในที่สุดขอทุกๆฝ่ายขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ